สาเหตุของโรคไตไม่ใช่แค่กินเค็ม สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋มชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์ดีๆในชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงโรคโรคหนึ่งที่อันตรายมากๆ นั่นก็คือโรคไตค่ะ ผู้ป่วยโรคไตในประเทศไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุส่วนใหญ่คือเบาหวาน ความดัน รองลงมาคือนิ่วในไต ภาวะไตอักเสบ รวมถึงกรรมพันธุ์ไต ทั้งนี้นะคะ โรคไตมีสองแบบก็คือ แบบไตเสื่อมเฉียบพลัน และแบบไตเสื่อมเรื้อรัง ไตเรื้อรังก็คือ การทำงานของไตเสื่อมลงน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยาวนานเกิน สาม เดือน ซึ่งคุณหมอบอกว่าหากค่าการทำงานของไตเสื่อมลงแล้ว จะไม่สามารถฟื้นให้กลับมาดีขึ้นแต่สามารถชะลอไม่ให้เสื่อมเร็วขึ้นไปอีกได้ เช่น ผู้ป่วยค่าการทำงานไตอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่ทำอะไรผ่านมาระยะเวลาหนึ่งอาจลดลงมาอย่างเร็ว เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากรู้เร็วปฏิบัติตัวถูกต้องอาจลดลงเหลือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ และกลุ่มเสี่ยงของการเป็นโรคไตก็คือ หนึ่ง ค่ะ อายุมากกว่า หกสิบ ปี สอง กลุ่มโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน โรคเกาต์ โรคนิ่วในไต เป็นต้น สาม กลุ่มมีประวัติสูบบุหรี่ ซึ่งมีผลทำให้เส้นเลือดไตแย่ลง และ สี่ กลุ่มกินยาสมุนไพร ยาจีน หรือยาแก้ปวด แก้อักเสบเยอะๆ ดังนั้นจึงควรตรวจคัดกรองไตเป็นช่วงๆ และจากสถิติพบว่าสาเหตุหลักของโรคไตเรื้อรังนั้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากการเป็นโรคเบาหวาน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สืบเนื่องมาจากการมีความดันโลหิตสูง และ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สืบเนื่องมาจากการเป็นโรคอ้วน ทั้งนี้ได้มีการประเมินว่าสาเหตุหลักของไตวายระยะสุดท้าย เกิดจากการเป็นโรคเบาหวาน สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และความดันสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลเหล่านี้จึงชี้ให้เห็นว่านะคะ โรคเบาหวานและโรคความดันสูง เป็นสาเหตุหลักของโรคไตเรื้อรัง ดังนั้นหากเราต้องการจะหลีกเลี่ยงการเป็นโรคไต ก็จะต้องให้ความสำคัญในขั้นแรก กับการหลีกเลี่ยงการเป็นโรคทั้งสองนี้ให้ได้ค่ะดังนั้นเราจึงควรให้ความสำคัญอย่างมากกับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ทั้งการวัดน้ำตาลแบบอดอาหารหรือ fasting glucose และการวัดน้ำตาลสะสมหรือ เอช บี เอ วัน ซี ตอนที่เราไปตรวจเลือดประจำปีนั้น สมควรอย่างยิ่งนะคะ ที่จะยอมจ่ายเงินเพื่อให้ได้วัดน้ำตาลสะสมในเลือดด้วย และปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของการเป็นโรคไตอีกอย่างคือ ความดันโลหิตสูง ยังมีการเข้าใจกันผิดๆมาว่าการกินเค็มจะทำให้เราเป็นโรคไต เพราะการดูแลไตคือการไม่กินเค็มเป็นหลัก แต่ข้อมูลข้างต้นชี้ให้เห็นว่าการไม่กินเค็มนั้นเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งที่ช่วยควบคุมความดันโลหิต แต่ยังมีปัจจัยอื่นอีกมากในการดำเนินชีวิตที่ทำให้ความดันโลหิตของเราสูงขึ้นก็คือ หนึ่ง โรคอ้วนค่ะ ซึ่งทำให้ไตต้องกรองเลือดให้กับร่างกายที่ใหญ่ขึ้น ไขมันส่วนเกินกดทับโครงสร้างไต เซลล์ไขมันผลิตสารที่ทำลายเซลล์ไตโดยตรง สอง การที่ไม่ออกกำลังกาย ร่างกายเราจะไม่ฟิต ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันในหลอดเลือดแดงเพิ่มขึ้น และ สาม การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป ก็จะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ สี่ การสูบบุหรี่กระตุ้นให้ความดันสูงขึ้น ชั่วคราวและมีสารที่ทำลายผนังหลอดเลือดแดง ห้า การเกิดความเครียดเรื้อรัง ก็จะทำให้ความดันอยู่ที่ระดับสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ หก การนอนหลับที่ไม่เพียงพอและไม่มีคุณภาพ ข้อ เจ็ด นะคะ การมีไขมันในเลือดที่ระดับสูง ย่อมทำให้เส้นเลือดซึ่งมีจำนวนมากในไตต้องเสียหายไปด้วย และมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญและทำให้ความดันสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ โดยพบว่าน้อยคนมากที่อายุเกิน หกสิบ จะมีความดันโลหิตที่ปกติ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรปรับการดำเนินชีวิตและดูแลความดันโลหิตของเราอย่างใกล้ชิด เพราะความดันโลหิตนั้นนอกจากเป็นสาเหตุสำคัญของการทำให้เป็นโรคไตแล้ว เราก็ทราบดีว่ายังเป็นสาเหตุสำคัญของการเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน หรือ Heart Attack และภาวะหลอดเลือดสมองอุดตัน หรือแตกที่เรียกว่าสโตรกได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นการตอบโจทย์สุขภาพที่ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันค่ะ หลายคนอาจจะบ่นว่าหาเวลาออกกำลังกายได้ยาก แต่ขอให้บอกกับตัวเองว่าหากมีเวลากินอาหารนานเท่าไหร่ ก็ต้องขอให้มีเวลาออกกำลังกายเท่าเทียมกันทุกๆวัน ซึ่งถ้าเราทำได้แบบนี้แล้วสุขภาพของเราจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลองทำกันดูนะคะ เพื่อสุขภาพของไตและสุขภาพของเราที่ดีขึ้นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ